สวัสดีครับนานาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พามาลงหมายแม่น้ำปราจีนบุรีเช่นเคยครับวันนี้มาลองหมาย หมาชนอดีตแล้วครับตอนนี้ไม่มีคนมาแล้วครับป่ารกหมดแล้วครับน่าจะปลาไม่เข้าไม่เป็นไรครับลองมาไปตรงหมายอื่นก็เต็มหมดครับวันนี้ ก็มีนัดหน้าออสไว้นะครับยังไม่ออกมาเดี๋ยวรอสักพักนะครับผมวันนี้ก็ลองดูจะมีปลาครับเห็นนานาลงมองก็บอกขนาดตะข่ายก็ยังมองยังไม่ชนเลยครับแล้วเบ็ดจะกินเลยไม่เป็นไรครับหมายธรรมชาติครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดี๋ยวลองไปลุ้นกันครับวันนี้ว่าจะเป็นยังไง ตามครับผมสภาพครับผม น้ำขึ้นค่อนข้างสูงครับ ไหลแรงพอสมควรครับ หมายนี้ค่อยมีคนมาครับเดี๋ยวลองลุ้นดูครับผม ครับน้าออดมาแล้วครับผม ก็ลุ้นครับวันนี้เอาเบ็ดมาครับแต่ลืมเอาลอกมาครับไปลงสี่คันครับวันนี้ ถือแต่คันเบ็ดมาไม่ได้ถือลอกมาครับเออ ก็ไม่เป็นไรครับลงสี่คันดูครับวันนี้ ถ้ามีตัวก็ จัดไปครับผม นานาตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่งครับยังไม่มีเข้ามา กิกกักกิกกักสักทีเลยครับผมเดี๋ยวลองลุ้นกันต่อครับผม มีปลาไหมครับ สมดังคำล่ำลือในอดีตหรือเปล่าครับ ดูกันครับผม เหมือนมันจะลงจอดหนึ่งเว้ย เฮ้ย สิบโมงกว่าครับมีดึงทีเดียวตอนนี้ผักตบ มากวนน้ำขึ้นสูงครับน้ำไหลแรงครับน่าจะบ่ามาจากทางเหนือเหนือนะครับ ลงมาแรงแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นกันสักพักหนึ่งครับผมคันเบ็ดเอาหัวทิ่มลงน้ำหมดแล้วครับผักตบ เลาะตลิ่งมาเยอะครับนี่น้ำไหลมาแรงด้วยครับผม มาจากน่าจากน้ำขึ้นนะครับวันนี้ไม่ยุบเลยครับอืดขึ้นเยอะอืดขึ้นอืดขึ้นแล้วมาแรงด้วยครับผมขยับไม้มาข้างๆอีกหน่อยครับผม ไปตากแดดอยู่ตรงนั้นพักหนึ่งครับปลาไม่เข้าเลยครับน้ำแรงครับเดี๋ยวลองมาดูหมายนี้ครับน้ำวนๆไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับ อยู่ไหม ใหญ่ไหม ไม่แน่ไม่แน่ระวังมันพุ่ง มาแล้วครับหนึ่งแต้ม
นี่นี่
ครับนกโกกนะออสหนึ่งแต้มแล้วครับผม ลุ้นต่อครับ เฝ้าอยู่นานครับผมสังกวาดบเริ่มเลยครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้วครับรอมาทั้งวันมาแล้วครับแต้มแรกของน้าออสครับปลาตะโกกครับไซส์ที่สวยครับ ผมก็มาแล้วครับนั่งรอตากแดดแล้วครับปลา สังขวาดครับผมหนึ่งตัวครับผม ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกสักชั่วโมงนึงครับจะเป็นไงครับผม น้ำก็เริ่มนิ่งครับผักตบเริ่มนิ่งครับผมดูว่าจะมีตัวเข้าปะครับ ไปลุ้นกันครับผม นะนะวันนี้ก็ คงเท่านี้ครับน้ำมันแรงน้ำแดงครับเดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่วันหน้าครับผลประกอบการวันนี้ก็สังกบาทหนึ่งแต้มครับ ตัวประมาณ หนึ่งขีดครับผมแล้วก็ของน้าออสก็มีปลาตะโกกมาไซส์สวยๆเหมือนกันครับตัวหนึ่งเดี๋ยว มาแก้ตัวใหม่ครับส่วนวันนี้ใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับแจ้งเตือนเผื่อหมายหน้าเราจะพาไปไหนครับวันนี้ก็มาลอง test ดูหมายท่าตูมครับก็เงียบจริงๆครับผม เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับผมส่วนวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ